หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านศิริหมูกรอบนะพัทยานะครับ อยู่ซอยโรงไม้ขีดเก่านะครับอยู่พัทยานะเดี๋ยวถ้าใครสนใจร้านนี้นะเดี๋ยวพี่หนุ่มจะปักเบอร์โทรแล้วก็ปักหมุดมาให้นะครับว่าร้านอยู่ที่ไหน ร้านนี้เขาเพิ่งขายได้แค่1 เดือนไปเดี๋ยวเราตามพี่หนุ่มเข้าไปดูนะว่าเขามีเมนูอะไรบ้างแต่ทุกเมนูนี่เกี่ยวกับหมูกรอบหมดเลยนะ แล้วถ้าใครอยากจะได้ อาชีพนะหรือว่า อยากรับหมูกรอบไปขายต่อนะก็สามารถโทรติดต่อพี่เขาได้เลยนะเดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรให้นะครับในคลิปนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราให้ไปก่อนคือ0005นะครับแล้วก็508นะครับ นะ เป็นอีกหนึ่งร้านที่พี่หนุ่มแนะนำเลยนะร้านนี้นะถ้าใครไม่มานะถือว่าผิดนะถ้ามาพัทยาแล้วต้องมา ร้านศิริหมูกรอบนะร้านนี้นะ พี่เขาเพิ่งเปิดได้1 เดือนนะครับแต่โอ้โหกระแสตอบรับดีมากตอนนี้ลูกค้าเต็มร้านแล้ว มี Grab มีไรเดอร์ด้วยนะครับมี LINE MAN นะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะไปเดี๋ยวตามพี่หนุ่มเข้าไปในร้านนะคนกำลังเยอะเลยพี่แกกำลังทอดหมูกรอบเลยนะครับไปเดี๋ยวตามมาเข้าไปในร้าน ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้าน
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรเอ่ย
ครับผมตีครับตีพัทยาครับ
ตีพัทยานะครับ อันนี้เปิดร้านได้นานหรือยังครับ
ประมาณสักตอนนี้เดือนกว่าๆ
เดือนกว่า
เดือนกว่าๆ ครับแต่ว่าเราหมูเนี่ยเราทำมาทำทดลองทำมาโดยมากทำไหว้อะก่อนทำมา 2-3 ปีแล้ว
อ๋อ อ๋อ
คือทุกเทศกาลอ่ะที่บ้านจะไหว้เยอะก็เลยทำเกี่ยวกับทำไหว้ก็เลยใช้เป็นหมูกรอบไหว้ไปซะเลย
อ๋อ เราใช้หมูกรอบไหว้
จะได้ทาน ใช่ฮะเหมือนทำซาแซ ก็เลยทำเป็นหมูกรอบไปซะเลย
อ่า
ครับ
แล้วนึกยังไงมาเปิดร้านนะครับ
<laughs> อยากเปิด
อยากเปิด
<laughs> อยากทดลองฝีมือหมูกรอบไงอยากทดลองฝีมือหมูกรอบ
อ๋อ แล้วสูตรเอามาจากไหนพี่
ก็รวมๆมาดู YouTube มั่งทดลองโดยมากดูเขาแต่โดยมากไม่ค่อยทำตามเขาหรอกมาทดลองเองมากกว่า
อ๋อลองผิดลองถูกไป
ทดลองเองลองผิดลองถูก
แต่ส่วนมากไม่ค่อยผิด
ลองถูกซะมากกว่า
ลองถูก <laughs> ก็เลยมาเปิดร้านเป็นสิริร้านสิริหมูกรอบ
ครับครับ สิริตรงกับชื่อเราเราชื่อเต็มนะชื่อเต็มเราสิริเวชไงฮะก็ใช้สิริหมูกรอบอ่ะถ้าจะกินหมูกรอบเหมือนกับว่า
อ๋ อ อืม อ๋อ
กินหมูกรอบที่ไหนดีก็ถามสิริดู
อ่า <laughs> อ๋อ
ครับ
แล้ววันใช้เยอะไหมพี่ตอนนี้
ตอนนี้ผมสั่งมา30โล
30โลต่อวัน
ครับสั่งใช่ครับสั่งทุกวัน
อืมอืมแล้วเริ่มแรกเลยพี่ใช้กี่โลอะครับ
ครับ ก็ทำครั้งแรกเลย อันนี้หมายถึงเปิดร้านนะ
อ่าอ่าอา
เปิดร้านทำครั้งแรกเลยก็10กว่าโล15โลแหละสั่งร้านเราก็ไม่อยากสั่งน้อยเพราะว่าเราต้องกันเอาไว้ก่อนกันเผื่อขายดี
อ๋อ อ่า การเผื่อขายดีแล้วก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงวันละ 30 โล
ครับ 30 โลฮะ 30โลครับ
นี่นะขายมาแค่1
ครับ
เดือนกว่าๆ ตอนนี้อยู่ที่30 โลแล้ว
ครับ ครับ
นะหมูกรอบพี่เลือกซื้อมาจากที่ไหนอ่ะ
ผมส่วนใหญ่ผมจะสั่งห้างผมไม่ค่อยได้สั่งเพราะว่าผมเชื่อว่าในห้างเนี่ยมันอยู่ในห้องแอร์แล้วหมูกรอบมันจะอยู่ในความเย็นหมูเนื้อหมูมันจะอยู่ในความเย็นตลอดไง
อ๋อสั่งห้าง
ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะผมว่ามันตั้งแต่ออกจาก ตั้งแต่ทำเชือดหมูมาก็น่าจะอยู่ในตู้เย็นตลอดแล้วก็อยู่ในห้องเย็นตลอดผมก็เลยคิดว่าน่าจะซื้อจากห้าง
อ่า อ่า ดี
โดยมากซื้อจากห้างก็เลือกดูหลายๆห้างแหละเอาที่จนได้ร้านที่ดีที่สุดอะแหละครับ
อืม ครับ จนได้หมูกรอบที่ดี
ครับ
ออกมา
มีคุณภาพนะเนี่ยเดี๋ยวพี่ลองถ่ายรูปหมูดูเนี่ย
นี่ ให้ดูให้ดู
ครับเนี่ยอันนี้คือที่เราทำไว้ก่อนทอดเนี่ย
อันนี้คือทำ
ดู ครับ
ก่อนที่จะลงทอดเราต้องทำเป็นแบบนี้มา
ฮะมีกรรมวิธีการทำมีต้มมีอบฮะ
อ๋อ
เรา บางคนใช้ตากแดดแต่ผมว่ามัน ตากแดดเนี่ยมันก็ได้แต่ภายนอก แต่ภายในมันไม่โดนแดดอะโอกาสที่จะเสียมันมีไง
อืม
ภายในมันก็จะเสียได้ก็เลยตัดปัญหาคือเราไม่ใช้แดดเลยเราใช้เตาอบเลย
เลือกอบเอาเลย
อบดีกว่าตั้งแต่ต้มจนอบเราก็เท่ากับเราอยู่ในความสะอาดตลอดเลย
อืม
หมูแล้วดีครับมีคุณภาพครับเดี๋ยว
อืม
เราลองไปทอดดูกัน
ไปเดี๋ยวเราให้พี่ตีพาไปทอด
ทอด เดี๋ยวผมทอดให้ดูเลยทอดให้ดู
โอเคไปเดี๋ยวไปเลยครับนี่ตอนนี้มาแล้ว
ครับ ครับ
ถึงหน้าเตาแล้ว
แล้วเอา
โหบอกได้เลยว่าน้ำมันใส่กริกที่นี่
ครับ <laughs> น้ำมันเราเปลี่ยน
น้ำมันนี่เปลี่ยนตลอด
ครับเราเปลี่ยนตลอดฮะเปลี่ยนตลอด
เออขอพิกัดร้านหน่อยพี่ที่นี่พิกัดร้านหน่อยบอกหน่อย
ตรงนี้ที่คนพัทยารู้จักก็คือโลตัสตลาดนัดรถไฟพัทยาหรือว่าคนแถวนี้จะเรียกตลาดนัดหนองเกตโลตัส
อ่า ตลาดนัดหนองเกต
โลตัสตลาดนัดหนองเกต ถ้าคนเก่าๆจริงๆก็คือซอยโลงไม่ขีด
อ๋อซอยลงไม่ขีด
ครับซอยโลงไม่ขีด
นี่
ครับเดี๋ยวเราจะ
โอ้โหน่ากินมากทุกคน ว่าแล้วทำไมเขาขายดี นี่นะ ใครอยู่พัทยาเขตใกล้เคียงนะ อือหือ
ครับเดี๋ยวลองชิ้นใหม่
นี่
นี่เราเอาให้หน้ามันพองก่อนลองแต่หน้ามันพองก่อน
ของแล้วก็ลงไปทอด
ครับให้หน้ามันพองแล้วก็ลงไปทอด ทดลองอีกสักชิ้นหนึ่ง ระวังกระเด็นนะครับ <laughs> กระเด็นเข้ากล้อง
<laughs> นี่โอ้น่ากินมาก
ครับ ชิ้นหนึ่งฮะชิ้นหนึ่ง
ก็จะทอดกันสดใหม่แบบนี้ทุกวันนะ
ครับทุกวันฮะทอดทุกวันทำตั้งแต่เช้าแล้วก็ เราถึงได้เปิดได้11โมงไงเปิดเช้าไม่ได้เพราะว่าก็คือเริ่มทำตั้งแต่
อ๋อ
6-7 โมงเนี่ยเต็มที่เลยก็เปิดได้แค่11โมง มีขั้นตอนมันค่อนข้างเยอะ ครับ
นี่
เดี๋ยวกลับขึ้นมาให้ดูเดี๋ยวกลับขึ้นมา
อย่างนี้ถ้ามีคนสนใจจะรับหมูกรอบไปขายพี่มีส่งไหม
ก็ มีนะครับแต่ว่าตอนนี้ขอขายหน้าร้านดูก่อนแต่ว่า ถ้ามีลูกค้าสนใจก็เดี๋ยวคุยกันแล้วเราก็อาจจะต้องหาวิธีที่จะทำให้มันได้ปริมาณเพิ่มขึ้น
อ๋อ
ได้ฮะก็ ให้มันเป็น โอกาสต่อไปอ่ะ
อ่า
ต้องทำแน่นอนเนี่ยครับเดี๋ยว กลับข้าง
นี่ หรือใครอยากมีอาชีพนะโทรทักมาถามพี่ตีได้นะ
ได้ฮะได้
พี่ตีเบอร์อะไรครับพี่ตี
ครับ ถ้าส่วนตัวเลยเนี่ย เอาเบอร์ร้านดีกว่าเบอร์ร้าน 081 000 5508
เบอร์ร้าน ขออีกรอบครับ
ครับเบอร์ร้านนะครับ 081 000 5508 โทรมาที่สิริหมูกรอบเลยครับ
สิริหมูกรอบนะครับ
ครับซอย พิกัดก็ ข้างโลตัสตลาดนัดรถไฟหนองเกตครับ
นี่น่ากินมาก
เดี๋ยวเรากลับอีกด้านหนึ่งเพราะว่าเราจะเน้นเฉพาะด้านหนัง
หนังฟู
หนังครับหนังฟูแต่เนื้อเนี่ยเราจะไม่ให้มันทอดนานเราจะไม่ให้มันแข็ง เราจะ
อ๋อ
เนื้อมันสุกอยู่แล้วเพราะว่าหมูเราต้มแล้วอบมา
ครับ
เราก็แค่
สุกมาเรียบร้อยแล้ว
ไม่เน้นที่เนื้อละครับ ครับเดี๋ยวเราต้องเอาขึ้นมาพักให้มันเย็น รอบหนึ่ง
นี่โหสวยมาก
ครับ ขึ้นมาพักอีกรอบหนึ่ง ฟูมากครับฟูรับรองฟูทุกชิ้น
นี่
ครับ
แล้วพี่ตีบอกลองมาลองไม่เคยผิดนะลองถูก
<laughs> ส่วน
มาตลอด
ครับก็ทดลองมาเรื่อยๆส่วนใหญ่จะลองถูกก็ไม่ก็ลองผิด ราดข้าว
อันนี้เป็น
ผัดกะเพราจ้ะ
กะเพรานะครับ อันนี้เป็นเมนูอะไรครับ
อันนี้คะน้าหมู
คะน้าหมูกรอบ
คะน้าหมูกรอบนะ
หมูกรอบที่นี่ชิ้นใหญ่มาก นี่อันนี้เป็นอาหารที่เราสั่งมานะเดี๋ยวเราจะมากินหมูกรอบซีรีกันนะครับ นี่ก็เป็นคะน้าหมูกรอบ นี่ก็เป็นกะเพราหมูกรอบนี่ก็กะเพราหมูกรอบแต่บอกให้เลยที่นี่ของเขาชิ้นใหญ่มาก นี่นะมาเดี๋ยวเรามากินกันนะครับทุกคน มา นี่ได้เวลาเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมหมูกรอบก่อนหมูกรอบที่นี่ชิ้นใหญ่มากทุกคนให้ดูนะ นี่โอ้โหชิ้นเบ้อเร่อไม่ทราบว่าเห็นไหม นะ พิกัดร้านก็อยู่สถานีใกล้ๆสถานีรถไฟหนองเกตนะครับ พัทยานะนาเกลือนะครับ หมูกรอบบอกให้เลยใหญ่มาก ชุดนี้นี่ signature ร้านนะครับเป็นหมูกรอบ นะเดี๋ยว เรามากินเลยก่อนเดี๋ยวเรามาลองหมูกรอบกันนะ ผมบอกให้เลยชิ้นใหญ่มากทุกคน หนาๆ เขามีน้ำจิ้มสองอย่างนะเป็น ซีฟู้ดนะครับกับ น้ำจิ้มหวาน เฮ้ยใช่ กรอบมาก ร้านก็จะเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่พี่ตีเปิดตั้งแต่กี่โมงนะ
โมงครับ
11 โมงถึง
11 โมงถึง2 ทุ่มเลยครับ
2 ทุ่มนะครับ กรอบโอเคเลยทุกคนที่ดูใกล้ ออเดอร์เข้ามาหยุดเลยนะ เพิ่งเปิดร้านได้แค่เดือนเดียวนะครับ แต่ให้บอกให้เลยว่ากรอบมาก ดีดีหมูกรอบดีนะ สมคำล่ำลือนะครับร้านนี้ มาเดี๋ยวมาชิมกะเพราหมูกรอบ หมูชิ้นใหญ่มากพี่ ผ่านนะถ้าใครจะมาหนองเกต พัทยาฝากไว้อีกหนึ่งร้านนะครับเป็น ร้านสิริหมูกรอบนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรและพิกัดลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ นี่เดี๋ยวดูลูกค้าประจำเต็มโต๊ะเลย
นี่ และนี้
นี่สวัสดีครับเป็นไงรสชาติเป็นไงครับ
นี่ดูนะดู รุ่นนะรุ่นนี้บอกเคี้ยวหมูกรอบสบายอ่ะ
ฮะ
มันต้องกรอบแค่ไหนอ่ะมันกรอบขนาดไหนอ่ะรุ่นนี้
ใช่ไหม
รุ่นนี้เคี้ยวสบายอ่ะ
เป็นไงครับเป็นไงรสชาติกรอบไหม ไม่ใช่กรอบฟันแตกนะ <laughs> โอเคขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับก็ขอเชิญนะครับหมูกรอบเรา
ร้านอะไรครับ
ร้านสิริหมูกรอบเรา เปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดอยู่ซอย หนองเกตแถวนี้เรียกซอยลงไม่ขีดนะครับหรือว่าบางคนรู้จักอยู่ข้างโลตัสตลาดนัดรถไฟหนองเกตเลยครับ ก็ มาลองชิมกันได้นะครับหมูกรอบเรา คัดสรรวัตถุดิบมาอย่างดีเลยครับแล้วก็เราของเราทำเนี่ยใหม่สดทุกวัน
สดใหม่ทุกวัน
ครับผมโดยเฉพาะน้ำจิ้มเนี่ยรสเด็ดเราทำของเราเองนะครับ
น้ำจิ้มมีสองสูตรใช่ไหมพี่มีอะไรมั่ง
ครับผม น้ำจิ้มก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มเป็นซีอิ๊วหวานซีอิ๊วหวานนี่เด็กๆจะชอบมากนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดจะสนใจจะสั่งหรือว่าจะสั่งไปไหว้สั่งเราก็มีหมูกรอบสำหรับ ทำชิ้นขนาดพอไหว้นะครับก็
อ่า น้ำหนักเท่าไหร่ว่ามาทำให้ได้หมด
ครับผมก็ครับเราขายขีดละ70 บาท
อ่าฮะ
ใครซื้อกี่ขีดก็ได้นะครับแล้วก็ท่านที่จะสั่งไปทานบ้าน ก็ ตอนนี้เรามีทั้ง Grab ทั้ง LINE MAN แล้วก็เราจะทำให้ครบทุก ทุกเขาครบทุกของการจัดส่งแหละครับผมครับท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ 0810005508 ครับที่สิริหมูกรอบ
แล้วใน Grab ในไรเดอร์พี่ค้นหาว่าอะไรในไรเดอร์
ครับ ในไรเดอร์ก็คือ
เขตพัทยา
ครับก็คือค้นหาหมูกรอบได้เลยก็เจอเราแล้วสิริหมูกรอบครับผม
อ๋อ
ครับพิมพ์แค่หมูกรอบหรือว่ากะเพราหมูกรอบก็ขึ้นสิริหมูกรอบมาแล้วครับ
อืม
ลองดูนะครับสนใจก็โทรสั่ง Grab สั่ง ไรเดอร์ทุกชนิดได้เลยต่อไปครับ
โอเค
ครับขอบคุณครับ
โอเควันนี้เดี๋ยวขอบคุณพี่ตีมากนะครับ
ครับผมครับผมยินดีครับยินดีพี่
โอเค
เดี๋ยว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่หนุ่มเมืองชลด้วยนะครับ <laughs> คร
<laughs> โอเคขอบคุณมากๆครับพี่สวัสดีคัรับ
บครับสวัสดีครับ